แสงเขหาแสงกดมันบุหรมันจะมืดนะจีเนะสบายดีพี่ใหม่เด้อหนาวหนาวเนี่นะออกมาก่อนออกมาก่อนเออเฉียงเฉียงคืนจนเขาเจะเขาสิเริ่มจะหน่อยแต่เขาก็ร่งเริ่มหน่อยหนึ่งเลยหนาว กอนข่อยอยู่อยู่เขาโบเลยจับปั๊กตี้มาได้อันคนบบข่อยหลายนะแต่ยังบบหูว่ะเจนเขาจะออกมาะนะพอเขากินเือนไฟเือนมันเนาะ <Yeah. S 1> แต่ว่าเขาจะมาหลินไฟนี่แหละยังบบหูกว่าปีนี้มันมสิคนหลายหรือบอ ยังมีอีกยังมีจริงจริงมันกว้างได้แต่ว่าข่อยหันบริไตยิ่งหันก่อนลูกข่อยมันยากลูกข่อยยากแล้วกเท้าวอีกนะก็เลยอยู่ตรงนี่แหละบริไปมุมใดดอกจริงจรงแถวนี้เต็มเลยกับเจา้าหลีนะขอให้โชคดีเด้อไปหูยังเล่เลยเนาะเสร็จ นี่คนบอาลบันไดปีนี่เพราะเขาโควิดนะเขาบัไดมาฮะนะแต่ว่าเขาไม่แต่มาจูดอานาจูดผู้จูดบั้งกับพกแลกว้วก็เขาจู่แจกยายกันปกติเขาจะมาจูดบอลแถวข่อยอยู่ไดมาโฮมกันแต่ว่าเขาแยกกันนะเขา,ายขอ,อยู่ใกล้กันเพราะขยันโควิดเนี่ยอันนี้ก็พัวอข่อยข้อข่อยกับลูกข่อย แฮปปี้ดูเยอะขอให้ร่ำรวยทุกคนเด้อขอให้เงงเงรวยถือเลขร้อยล้านพันล้านเด้อหน, <c oughs> นาวหนาวลูกกระยานต้นหนาเฮือนเลยนี่นะบอลเอกออกไปสายดอกใกล้ๆแหละ

แฮปปี้เดย์บามื่อหน้าพ่อกันเด้ออันนั้นพู้จักระเทร็์เมนูยังต่อไปขั้นได้ว่างว่าจัได้มาเห็ดอันนั้ของกินต่อแต่ว่าช่วงในหันมันปีใหม่เนะมีคมริสต์มาสไม่ยังอาหารเมนูมันก็กินกินอาหารคาริสต์มาสกินอาหารเนี่ยปีใหม่นะ <c oughs> ก็เริ่มบริอาหารเดี๋ยวขั้นว่างเลยกินอาหารต่อเลย,ยบาย